แต่ปลาร้านี่นัวได้นะ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับร้านเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเมนูแรกกันเลยนะครับ ว่าเป็นเมนูอะไรนะครับ
เอาเยอะเหรอ
น้องฟุกเลิกเล่นแล้วลูก
เอาเยอะเหรอ
ปิดก่อน เสียงมันเข้าลูก อันนี้เป็นไหลบัว
อะไรนะ อะไรลูก
กุ้งทูโทนโอเค ครับ
ฟิวเบาหน่อยลูกฟิวเบาหน่อย ฟิวเบาเสียงเกมหน่อยลูก
ยิ้มเลย
และสำหรับคนที่จะหิ้วยำนะครับร้านเจ๊หนึ่งนะครับ ก็สั่งได้ที่เพจนี้เลยนะครับ เราส่งทุกจังหวัดนะครับจำนวนจำกัดหนึ่งร้อยห้าสิบ
ดีนะมา
ถุงเท่านั้นนะครับ
มาอาทิตย์นี้ถ้าศุกร์เสาร์มาไม่ได้กินแน่เลย
ศุกร์เสาร์ของงดเนาะ
เขาสั่งสั่งงดอีกแล้ว เพราะไม่มีเพิ่มมีเพิ่มผู้ติดเชื้อ
เอาเจ๊หนึ่งแจ้งในคลิปเลยก็ได้นะเจ๊หนึ่ง
ศุกร์เสาร์ปิดนะคะ
ศุกร์เสาร์นี้ไม่ต้องมาเนาะ
ใครจะมาหาห้ามมานะคะมาอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสนะคะสี่วันห้าวัน
ถนนคนเดินประจวบอาทิตย์นี้หยุดนะครับศุกร์กับเสาร์นะครับ
อ่าเขาจะแจ้งเป็นอาทิตย์อาทิตย์หรือติดตาม Facebook ก็ได้ค่ะเราจะแจ้งใน Facebook ตลอด
เนื่องจากสถานการณ์โควิดของบ้านเรานะครับ ไข่ปลาเม็ดโตเลยนะครับ
อันนี้แค่ไข่เดียวนะอันนี้แค่ไข่เดียวก่อน ไข่อะไรคะ ไข่ที่ชอบคือไข่อะไรคะ ไข่แตก ต้องบี้ต้องบี้เลยขยี้นิดนึง
ต่อด้วยไข่ปูนะครับ หนึ่งทัพพีนะครับไม่ใช่หนึ่งช้อนนะ
เราใส่เป็นทัพพีนะไม่ได้ใส่ช้อน
อันนี้เขาเรียกยำสามไข่ใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
จ้าสามไข่ค่ะสามไข่พิเศษค่ะ
ไข่ปลาไข่ปูไข่แมงดานะครับสามไข่นะครับ
อันนี้จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบเป็นสามไข่พิเศษ
เมนูต่อไปกันเลยนะครับ
ได้ไข่ด้วยนะคะ
ได้ไข่ด้วยนะ
นี่ แม่ค้าไปหาไข่ให้
อ๋ออันนี้เจ๊หนึ่งเอาแอบไว้นี่เอง
แอบไว้ข้างหลัง ใช่ สองตัวเกือบโลอะค่ะเจ๊ สั่งซีฟู้ดได้นะอยากกินโทรสั่งได้เดี๋ยวทำให้
สั่งซีฟู้ดก็ได้เหรอ
สั่งเป็นตัวเลย หมายถึงคนที่นี่นะ
คนที่นี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกค้าในเฟซนะ
ไม่ใช่เดี๋ยวลูกค้าหิ้วเขาสั่งซีฟู้ดไง
เออไม่ไม่ไม่ทำนะคะ
เห็นเจ๊หนึ่งพูดไง
ไม่สามารถขนส่งได้
เดี๋ยวขอดูไข่หน่อยนะเจ๊หนึ่ง
นี่ค่ะไข่แต่ไม่ค่อยเยอะเหมือนเมื่อวานนะแต่ก็ไข่ เป็นเพื่อนกับทุกคน
อุ้ยไข่เยิ้มเลย
ไข่เยิ้ม ไปเลือกไข่มาให้อยู่ข้างหลัง เราซ่อนไว้ข้างหลังเพราะมันเก็บไม่ได้หมดไงข้างหน้า
ปลาร้า
เริ่มไม่ไหวแล้ว <laughs> กับข้าวก็เข้าจมูก เอ๊ยยังไง
กดข้างหน้าได้เลยครับ
กดข้างหน้าเลยลูก
แจ้งอีกทีนะครับสัปดาห์นี้ร้านเจ๊หนึ่งหยุดศุกร์เสาร์เนาะ
ศุกร์เสาร์นะคะถนนคนเดินหยุดค่ะ
วันจันทร์นี้ก็คือขายปกตินะครับ
ใช่ค่ะ อาทิตย์จันทร์อังคารยาวเลยถึงวันพฤหัสนะคะ หยุดศุกร์กับเสาร์นะคะ
เดี๋ยวเราจะแจ้งรายละเอียดอาทิตย์ต่ออาทิตย์นะครับฝากติดตามช่องทางด้วยนะครับ Facebook เจ๊หนึ่งแซ่บตามปากนะครับ สำหรับหิ้วยำนะครับเราก็รับแค่หนึ่งร้อยห้าสิบถุงเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวว่า เยิ้มๆเลย
ยังไม่หมดนะ
หนึ่งรับบินหน่อย
จ้า น้องฟุกรับบินหน่อยลูก เดี๋ยวรับพี่เขาเลย
เดี๋ยวเรามาต่อกันด้วยแซลมอนนะครับ
ต้องใส่ถุงมือก็ดีนะลูก
เรียบร้อยนะครับกับเมนู
ปูม้าแซลมอนค่ะ หรืออ่าไป ปูม้ากิ๊กเลย เนื้อใส่กิ๊กเลย กระปุกเล็กก่อนนะลูก ไม่เผ็ดมากนะลูก กลางๆ นี่ปูม้าข้าวโพดนะคะ จ้ะ อร่อยไหม อะไร ตะโก้ ข้าวโพดอ่อนมาก เอฟ ซี บอกว่าได้ยินเสียงฝานข้าวโพดเราได้ยินจนชินเราก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยได้ยินแล้วนะ ครับ
อันนี้แยกถุงเหรอ
ไม่แยกถุงลูกทำใส่กระปุกใหญ่แต่อันนี้เดี๋ยวไว้ข้างบนลูก เห็นไหมทำกระปุกใหญ่
อันต่อไปใหญ่
ใหญ่ครับอีกอันหนึ่งใหญ่ ไข่ปลาหมึกไข่
ไม่ปลาร้าเนาะ
ไม่ปลาร้าค่ะอันนี้ใส่ข้าวโพดเหมือนกัน อันนี้เป็นหมึกไข่ไข่ปลาข้าวโพดนะคะ
สำหรับคนที่สั่งหิ้วยำครับเจ๊หนึ่งสั่งได้ที่
เพจของคุณนุชนะคะนุชหิ้วของอร่อยในโลกโซเชียลนะคะ บางทีคุณนุชยังไม่ได้ตอบอ่า ในเพจหรืออะไรเงี้ยค่ะโปรดรอสักครู่ สักนิดนึงนะคะอย่าใจร้อนเพราะว่า มันมีคนทักเข้ามาในไลน์ส่วนตัวด้วยในเพจเก่าๆด้วยนะคะ มันก็เลยจะไอ้นี่นิดนึง ช้านิดนึงในการตอบของคุณนุชนะคะ
สำหรับเพจเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับเลื่อนดูใต้คลิปเลยนะครับ
จ้ะ คุณอ่านุชหิ้วของอร่อยในโลกโซเชียลนะคะทักเข้าไปได้เลย
แค่ร้อยห้าสิบถุงนะครับ
ใช่กำกำหนดนะคะแต่ถ้าใครเกินไม่เป็นไรช้านิดนึง นี่ หมึกไข่ไข่ปลาข้าวโพดนะคะ
เรียบร้อยนะครับ
ช้อนกี่ชุดลูก ช้อน เอากี่ชุด สองชุดพอลูกพี่
เมนูต่อไปกันเลยครับ
จ้า สามชุดกล่องใหญ่สองชุด ก็ไม่เล็กอยู่นะ จริงๆมันยาวกว่าฝ่ามือเจ๊นะแต่เวลามันยังไม่นึ่งอ่ะ แต่แน่นจริงมันจะมีติดไอ้นี่บ้างนะเพราะพี่หนึ่งดึงไม่ออก เนี่ยพยายามจะดึงให้ตอนนี้แหละ บางทีมันจะมีติดไปบ้างเล็กๆน้อยๆนะอย่าโกรธกันต้องบอกก่อน <laughs> เพราะตอนตอนที่หนึ่งทำเขาอ่ะพี่หนึ่งประมาณฝาดไอ้ ขี้หมึกได้แต่ว่าเวลาดึงออกแล้วมันดึงได้แค่ครึ่งเดียว มันดึงได้ไม่หมดไง เราก็จะพยายามดึงพอดึงแล้วไข่มันรูดตามมาไง ใช่มันไม่สวยเลยนะมันเละหมดเลย พยายามจะออกให้ กินแล้วจะได้ไม่เสียอารมณ์
ขอบคุณค่ะ
นะ ไม่ได้แล้วอันนี้ มันอยู่สั้นแล้วมันดึงไม่ออก บ้างนิดหน่อยนะลูกนะ
ค่ะ
เริ่ม อืม รสชาติเมื่อกี้นะคะ
ค่ะ
อันนี้คือน้ำยำมันจะเพิ่มขึ้นที่หนึ่งจะเพิ่มพริกตามสเต็ปแต่เอาเผ็ดเท่าเดิมนั่นแหละ
อ่ะ
อ๋อ ฉ่ำๆค่ะ หมึกไข่ยำแซ่บนะคะ หรือเมนูต่อไปจ้า เขาแบบทำ อิ่มแหละ ก็ไม่ได้เล็กนะ
ค่ะ ได้อยู่ค่ะได้อยู่
<laughs> ไซส์กลางๆก็ไม่ได้เล็กนะ อันนี้สี่ตัวโลประมาณสามถึงสี่แต่อันนั้นสองตัวเกือบโลค่ะ ที่หนูเห็นข้างหน้าใช่มันใหญ่
กระดองใหญ่อยู่
ไปเทียบกันแล้วก็ดองต่างกันเลย อันนี้ติดปูม้ากุ้งสดไข่ปลาใช่ไหมคะลูก
แล้วก็หอยแครง
หอยแครง ปลาร้า
อืม
อันนี้ลาได้
ค่ะ
ข้าวโพดไหลบัวเหรอคะลูก
เอาข้าวโพด
ข้าวโพดอย่างเดียวนะ
ค่ะ อืมใช่
ได้ค่ะ
ขอไหลบัวเส้นหนึ่ง
ได้ค่ะ เส้นเล็กเส้นสั้นเส้นยาวเส้นจึงหนึ่ง
เส้นหนึ่งไว้ลองกินดู
<laughs> ถ้าอร่อยอ่ะมันก็อร่อยสินะมันก็ติดใจอะสิทำไงล่ะ
แต่หลายคนแล้วเนาะ
เดี๋ยวค่อยไว้มาใหม่
เดี๋ยวพี่หนึ่งแถมเส้นยาวให้แล้วกัน <laughs> เดี๋ยวว่าติดใจแล้วเฮ้ยหมดแล้วเดินขอได้เดินข้ามมาได้
ขอบคุณค่ะ
อันนั้นก็น่ะใกล้หมดแล้วมั้ยนะ ดูสิ
อ๋อ
อันนั้นก็ทักมาเมื่อเช้าค่ะทักมาหลายวันแล้วแหละแล้วเขาก็มาเมื่อเช้า เหมือนวางแผนว่าจะมาแล้วยังไม่ได้มาฝนมันตกอะไรอย่างเงี้ย
นี่ทักไปในคอมเมนต์
อืม
YouTube อะค่ะว่าพุธอยู่ไหมอะ
อยู่
อยู่
ถ้าเป็นวันพุธกับพี่หนึ่งจะไม่ค่อยได้หยุดหรอก
ค่ะ
ส่วนมากพี่หนึ่งอาจจะหยุดวันจันทร์แต่ถ้าทำออเดอร์หรือหิ้วอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้พี่หนึ่งเปิดออเดอร์รับหิ้วด้วยก็คือมีทางเพจถ้าทางนู้นเขารับเอายอดมาเต็มพี่หนึ่งก็จะนัดวันหยุดแต่ก็จะประกาศก่อนว่าจะหยุดวันไหนบ้าง
ค่ะ
นี่ไข่ปลาด้วยเหรอเจ๊เนี่ย
ใช่ค่ะ จัดจุกอ่ะ แน่นถ้าไม่แน่นไม่ได้กลับวันเนี้ย กินให้คุ้มเนาะ
ค่ะ
ไหนๆมาแล้ว ก็เหมือนวันนี้เขาก็บอกว่าสั่งให้คุ้ม
ใช่ใช่
เมนูแรกคือสั่งก็คือหมึกไข่เลย เดี๋ยวให้ชิมรสชาติปลาร้าบ้างว่าโอเคไหม
ได้
เมื่อไหร่จะพ้นหน้ามะม่วงนะ
แมลงวันเยอะมากหน้านี้ แต่เวลาฝนตกหนักๆไม่ค่อยมีนะ เป็นไงได้ไหมไม่ผิดเพี้ยนกับเมื่อกี้เลยแต่ว่าเพียงใส่ปลาร้าใช่ไหม แต่ไข่ปลาเป็นไงบ้าง
กรึบกรึบ
หนึบๆนะไม่ขาวไม่ขาวใช่ไหมจ๋า
กรึบกรึบ
มาเร็วพี่เข้ามาเอายำลูกสองร้อยยี่สิบจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า
เอามานี่เลย
เอามาเลยอ้อมอ้อมไปหลังพ่อเลยลูก
เท่าไหร่คะ
จ้าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะลูก
ได้
โอนได้นะคะ
ค่ะ
เผื่อเงินสดไปเดินช้อปปิ้งอื่น ที่หนึ่งสามารถสแกนและโอนได้เลย
โอเค
นี่แหละแถมแถมก็เยอะอยู่นะหลายอ่ะ <laughs> ก็ให้แหละได้กินได้เพราะมันแก้มไข่ปลากับกุ้งสดอร่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อืม
โอ้โห
น้อง
ผมว่า
เหมือนน้อยไหม
อันนี้มันจะหมดไหมเนี่ย
ตอนแรกอยู่ในหม้อเหมือนน้อยไหมลูก
เมนูนี้มันจะหมดหรือว่าแค่เมนูเดียวนะ
แม่เขาตกใจตั้งแต่มาหมึกแล้ว
หนูกินคนเดียวนะอันเนี้ยเลยนะ
<laughs> เพราะเขาไม่กินใช่ไหมเอออ๋อ
เพราะเขาไม่กินปลาร้า
เมนูนี้ผมเรียกไม่ถูกนะ
โอ้ยหนูได้ลองแล้วหนูจะสะใจ
ลูกค้าใส่เยอะมาก
<laughs> ปลาร้าพี่กลิ่นไม่แรงเนาะ
ค่ะ
โอเคค่ะปูม้ากุ้งสดไข่ปลา นี่เมนูต่อไปจ้า นัวเลยนะ
จ้า
จ้าโอเค
เมนูต่อไปนะครับ
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
รอเลยรอเลย
แล้วคุณปลาไหม
ช้อนกี่ชุดจ๊ะ
สองค่ะ
สองชุดลูก ฉีกให้พี่หนึ่งเลยลูก สั่งสักสิบเมนูเหรอวันนี้ ไม่ค่อยได้มาเลยช่วงนี้นะ
ของหนูไม่ต้องเผ็ดมากนะคะเอาเผ็ดกลาง
เอากลางๆโอเคเผ็ดน่ารักน่ารัก
ๆเอาเผ็ดแบบ
อ่ะพอได้ซีด
เผ็ดมากเดี๋ยวร้องไห้
ของพี่เขาอีกคนนึงข้าวโพดปลาร้า เอาข้าวโพดอย่างเดียวเหรอลูกวันนี้
แซลมอนกุ้งสด
ด้วยยอ
หมูยอ
น้องฟิวดูกุ้งหมึกกุ้งสุกให้แม่หน่อยดิแมงวันเข้าไหมไล่เลยอืมฟิว
มันน่าจะยังไม่ตายแล้วนะ
ตกในน้ำไม่เป็นไร
ไม่กินสองคนแน่เลย
สั่งสั่งเหมือนโมโหหิว
ไม่รู้
เดินนับนิ้วมาตั้งแต่ตรงนู้นแล้ว <laughs> แต่พี่หนึ่งอะไม่รู้ไม่คิดว่าจะสั่งยำนะแบบเดินนับนิ้วเหมือนมาคิดอะไรอยู่เนี้ยพอมาถึงนี่กุ้งสดหมูยอได้ยินนะไข่แดงเค็มแซลมอนนะท้องอยู่เหมือนคุยอ่ะ
จริงๆนึกว่าแต่ว่าจะกินยำแซลมอนอย่างเดียวด้วย
อืมพอมาถึงนี่เมนูเต็มเลยเหมือนลูกค้าเมื่อกี้พี่เมื่อกี้อ่ะแกจะเอากุ้งสุกพอเห็นปลาหมึกไข่เอาหมึกไข่ดีกว่า
เอาปลาหมึกด้วยเอาหมดเลยทีนี้
<laughs> เพิ่มเหรอ
เปล่าค่ะ
<laughs> ตกใจนี่ไม่เดี๋ยวไม่หมดนะยังมีไข่แดงนะยังไม่ได้ใส่ไข่แดงให้เนี่ยแม่ค้าไม่ได้นะมือไวอย่าพูดนะ
นะคะได้ยินอะไรจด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 หมดเลยอ่ะ
อืมจดจดจดแล้วใส่เสร็จเลยใส่ memory
มีเรียนมาสองคนมาคนเดียวสั่งน้องร้องไห้เลยอ่ะ
ดูดิกินร้องไห้ไป <laughs> สามร้อยบาทลูก
เมนูนี้สามร้อยบาทนะครับ
นี่เลยค่ะแซลมอนกุ้งสดมืออ่าหมูยอไข่แดงค่ะข้าวโพดไหลบัวปลาร้าเผ็ดกลางที่ร้านนะอย่างที่เห็นเลยนะขาวอวบ
เมนูต่อไปกันเลยนะครับ
เผ็ดไหมคะหรือกลางๆหรือแซ่บเลย
กลางๆค่ะ
โอเคปูม้าไข่ปลาแซลมอนค่ะ
ไข่ปลาต่อเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาแซลมอนใส่ที่หลังนะครับ
ได้ค่ะมันจะโรยให้ที่หลัง
ไม่ปลาร้า
ไม่เวลาโพดไหล
สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับเจ๊หนึ่งนะครับผ่าหลังกุ้งแล้วเนาะกุ้งสดอ่ะ
เรางัดขี้กุ้งไม่ได้ผ่างัดขี้กุ้ง
ผ่าแล้วเนาะ <laughs> ใช่ใช่งั้นนะครับ ผมก็พูดผิดนะ
จ้า รบกวนคุณลูกค้าหน่อยจ้า
มันลื่น ก็แล้วแต่ดีแล้วจะลาทำไมไปถึงก็เย็นๆมืดๆแหละเพราะว่าแม่บอกว่าพรุ่งนี้แม่จะไปแบงก์ก่อน พรุ่งนี้แม่จะไปแบงก์ก่อนแล้วแม่เอาแต่เช้ามืด
หมดแล้วอ่ะ
โอมาไซส์ใหญ่มากเลยนะ
มาไซส์ใหญ่
อุ้ยจังหวัดประจวบไม่ได้เป็นพื้นที่ที่ต้องกักตัวแล้ว แล้วลา แล้วลาต้องลากี่วันสิบสี่เนี่ยนะ แล้วลาต้องลากี่วันสิบสี่ มะเรื่องไงมะลืนมะเรื่อง มะลืนถึงลืม นะ
จ้ามาด้านนี้เลย
ไปแล้วค่ะก็กลับเออเออแค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยคุยแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยโทรกลับ
เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมีแซลมอนต่อนะครับ ปูม้าไข่ปลาแซลมอนนะครับ
ข้าวโพดไหลบัวไม่ลา เป็นไงคะไข่ปลาโอเคไหม
อร่อย
ขอบคุณค่ะฝากติดตามช่องด้วยนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เจ๊หนึ่งทำช่องด้วยเจ๊หนึ่งแซ่บตามปาก Channel
เห็นตอนนั้นที่กำลังมี YouTube หลายช่องมาทำ
ใช่ค่ะแต่ตอนนี้ถ่ายเองแล้ว
ก็
<laughs> นี่เลย อ่าป้ายช้อนกี่ชุดคะ
สองค่ะ
สองชุดอ่ะลูก
เมนูต่อไปกันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ <laughs> พูดพูดต่อได้นะพูดต่อได้
มีอะไรอยู่ไหม แซลมอนเลยเหรอ
แซลมอน
เดี๋ยวเรามาปิดกับเมนูนี้พร้อมกันเลยนะครับ
ไม่มีช่วงท้องหรอเจ๊มีช่วงท้องเนี่ย
ฮะ
ข้าวไข่มันเยอะใช่ไหม
ช่วงท้องเหรอ
ไม่ทันแล้วใช่ไหม
เราปาดทิ้งไปหมดแล้วเราปาดเนี่ยตรงเนี้ย ปาดมันมันมันทิ้ง
ตายแล้ว
เพราะมันมีก้างอยู่เขาตัดมาไม่เกลี้ยง
อ๋อเออใช่
อันนี้แหละช่วงท้องมันเราปาดไอ้นี่มันทิ้งไป
โอ้ยเห็นแล้วอยากกินแล้วเนี่ย
เพราะเราจะแล่มันระหว่างท้องกับไม่ท้อง
ไม่เผ็ดไม่หวาน
ชอบ ชอบมันนะ เผ็ดนี่จะเผ็ดน้อย
เออเผ็ดน้อยใช่แล้ว
เออ ถ้าไม่เผ็ดเลยเดี๋ยวเจ๊ไม่ใส่พริก
โอ้ย
พอเห็นน้ำมะนาวแล้วสดชื่น
คือว่าจะ มะนาวจะแพงโลกี่ร้อยก็ตาม
เจก็ใส่เท่าเดิม
เจ้า
<laughs> ไม่เคยลดนะคะ
ไม่เคยลดนะคะบ้านนี้ไม่
ว่าแล้วยังไม่มาเลยมะนาววันนี้ทำไมเก็บดึกจัง ปกติมาส่งแล้วนะหรือเขาไปหาข้าวกินด้วยหรือเปล่า
นี่ยังไม่ถึงบ้านเลยนะ
กะว่ามาต้องได้คิวบ้างอะนะ
ไม่หรอกยังไม่รู้ว่าเขาขายเขาเริ่มขายแต่เมื่อไหร่เขาเคยมาแล้วมาเลย
เขาขายได้ทุกวันแหละแต่ยกเว้นศุกร์เสาร์ไม่ต้องมานะไม่มี ศุกร์เสาร์เขายังให้งดอยู่มีอาทิตย์ที่แล้ว
ถนนคนเดิน
อาทิตย์นี้อะ
งดจ้ะอาทิตย์นี้งด
อาทิตย์นี้งด
อาทิตย์นี้ก็ยังงดอยู่
เขาแจ้งเป็นรายอาทิตย์ไงว่าเหมาะสมที่จะขายไหมเขาก็ดูจำนวนดูอะไรก่อน ลูกชายเราจัดให้หน้าหยิบมาก เขาล้างนะเขาค่อยๆลูดล้าง
มากค่ะลูก
อร่อยนะใส่ถั่วพูอ่ะ มีลูกค้ามาสั่งเหมือนกันถั่วพูแซลมอนปลาทูไหลบัว เป็นไงล่ะเมนูลูกค้าคิดให้ พอไหม
พอแล้วจะกินคนเดียวอ่ะ
ก็คนเดียวแล้วสั่งดูสิ
จะทำไงได้
ก็อยากอ่ะ
แดกน้ำอยากเอาไม่เอาไปเลยได้ไปเลย
เออ แช่ตู้เย็นได้ถั่วพูไม่เป็นไร
นี่กันนะ
ขำขำ
เจ๊ค่ะสองลูกพอค่ะเจ๊ไม่ต้องเยอะ
ไม่สี่หรอ
ไม่สี่ค่ะพอแล้วสองลูกพอแค่นี้ก็คอเลสเตอรอลจะตายอยู่แล้วแค่อยากกินไม่มาหาเจ๊หลายวันแล้ว
อันนี้ก็ตายแล้ว
โอเคสองร้อยเจ็ดสิบค่ะ อ๋อน้องปิดฝา
สำหรับวันนี้ผมและเจ๊หนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเราเจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ
แบงค์ห้าร้อยลูก